ว่าไงวัยรุ่นนะ เอฟ ซี ขอเข้ามาบอกว่า อ้ายเษมช่วยรีวิวรถให้ดูหลายๆคันหน่อยในเต็นท์น่ะ ติดตามมาเป็นปีสองปีแล้ว ก็ยังดูไม่หมดสักที ถามว่าทำไม มันจะหมดได้ไงรีวิวไปทีละคันทีละคันทีละคัน <laughs> คอยกระดาษดูจนตาเปียกตาแฉะดูจนตามัว จนไปตัดแว่นมาสักดูแล้วนี่ <laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าก็เลยเดี๋ยวจัดแคมเปญนะจัดให้สำหรับผู้ชมทางบ้าน ชมรถวันละแถวกับอ้ายเษมรถซิ่ง ว่ามีกี่แถวนะรถทั้งหมดมันมีเยอะนะสามร้อยหกสิบห้าแถว
อืม
ก็คือปีหนึ่งนี่รีวิวได้ทั้งปี
ได้ทุก ได้ทุกวัน ได้ชมทุกวัน
<laughs> เออเอามาเริ่มจากแถวแรกก่อนวันนี้นะแถวแรกวันนี้มีหกคันนะเป็นฟอร์ด แต่งซิ่งเครื่องเดิมแม็กใหม่ยางใหม่ล้อเวลเขากวางฟรีดาวผ่อน หกพัน ตลอดสัญญา มาคันที่สองเป็น All New D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ แคปตัวเตี้ยแม็กใหม่ยางใหม่ ซี อี ยี่สิบแปด ผ่อน แปดพัน ตลอดสัญญาฟรีดาวเช่นเดิมครับ พี่น้องถูกใจไหนให้แคปหน้าจอมานะ ฟอร์ดสีเทาปี สิบเก้า ยี่สิบ ล้อแม็กก็ ที อี สามเจ็ด ก้านบอล ผ่อนเดือนละ หกพัน ตลอดสัญญา อ้าวพิมพ์คำว่าโคตรสุดโอ้โห
โคตรสุด
มา D-Max น้ำเงินซิ่ง หนึ่งจุดเก้า แซด นาผ่อนตัดสด ตัดสดเหลือ สามแสน ใครจะผ่อนขอลูกค้าเครดิตดีผ่อนเดือนละ หกพัน ตลอดสัญญา พิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุด
โอ้ย มา อ่า หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูตัว เอส ปี ยี่สิบ ที่อื่นผ่อนเป็นหมื่น ออกใหม่ป้ายแดง ดาวห้าหมื่น ดาวแสนหนึ่งก็ยังผ่อนหนึ่งหมื่นนะ แม็กใหม่ยางใหม่ แต่มาหาอ้ายเษมรถซิ่งชุดแต่งก็ครบแบบนี้ ผ่อนเดือนละ แปดพัน ตลอดสัญญาพอ พิมพ์คำว่าโคตร
โคตรสุด
ดาวศูนย์บาทพอนะมาคันที่สุดท้ายแล้ว Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะแม็กใหม่ยางใหม่ เอาใจขวัญใจคนจนชาวรากกล้าเกษตรกร ฟรีดาวเช่นเดิม ผ่อนเดือนละ ห้าพัน ตลอดสัญญา พิมพ์คำว่าโคตร
โคตรสุด
นะพี่น้องอยากดูอชอบคันไหน inbox แคป ส่งเข้ามานะเดี๋ยวจะรีวิวให้วันละแถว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 เพราะว่ารถมันเยอะมาก นะรีวิวทีละคันมันไม่สะใจพี่น้องใช่ไหม
ใช่ครับ
มันไม่มีตัวเลือกใช่ไหม
ใช่ครับ
มันดูไม่หมดใช่ไหม
ใช่ครับไอ้
เอออยากดูเยอะๆใช่ไหม
ใช่ครับไอ้
เมียอยากดูคันนั้น
ครับ
ผัวอยากดูคันนี้
ครับ
นะเมียน้อยอยากดูคันนั้น
วัดโต
น้องเมียอยากดูได้คันนั้นพ่อตาอยากได้สายซิ่งแม่ยายอยากได้แบบเดิมๆใช่ไหม
ครับ
ตัดสินใจไม่ได้เดี๋ยวดูทีเดียวเลยดูทีเดียวเลยวันละแถวเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้ดูรถไก่เสมวันละแถวเออวันละแถวเลยเอาออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีทั่วไทยไอ้เสมรถซิ่งจัดให้แชร์ไปวัยรุ่นจ๋า